ยังมีแรงอยู่นะคะยังยังเล่นเหมือนยังไหวนะ
ได้
เลยโอ้โหแต่ละคนเรี่ยวแรงเยอะทางนู้นไหวหรือเปล่า
ทางนี้ไหวครับไม่ใช่ร่างกายไหวนะครับแผ่นดินไหวเวลาเดิน
เออเราอยู่ด้วยกันสามอาทิตย์นะพี่ลิงทางนู้นก็น่ารักทางนี้ก็น่า love ไหนดูบอกดิว่าเราน่ารักน่า love ตรงไหนของเรา
ผมนะฮะ
อ๋อไม่เป็นสุดท้าย
อยู่เฉยๆก็น่ารักอยู่แล้ว พรุ่งนี้ต่อ
ตอบไม่ทันเลยเนี่ย
ของเราน่ารักตรงไหน เป็นตัวเราอ่ะเป็นตัวเรา
อาทิตย์หน้าแต่ว่าไม่มี
ไปพี่ไม่เก็บ
ระวังนะอย่าห้าม อย่าห้าม
ไม่คือถ้าพูดได้พูดหรือสนิทอะไรเงี้ยมันจะแบบงื้องิ้งน่ารำคาญอะไรเงี้ยถ้าเงียบๆดีกว่าใช่
อยู่เฉยๆดีกว่า นิวเคลียร์ล่ะคะ
เอาแกงชอบรู้เลย
ตรงไหนอ่ะ
อันนี้ถามพี่ป่ะ
ตรงไหนอะคะ
เราเราคิด
ไหนอะ น่ารัก
เออ น่ารักตรงที่โทรมาตามพี่ได้บ่อยๆ
น่ารักตรงมีเซนส์มีเซนส์มีเซนส์
เออ เป็นคู่แข่ง
สำหรับผู้ชายหนูว่าไม่น่ารัก
เออเอาเหรอ
คู่แข่งเจนยานทิพย์ นิวเคลียร์ยานอวกาศ รู้ทุกอย่าง
น้องโน้ตล่ะลูกน้องโน้ตล่ะ
แล้ว
เราเราเราเองไม่ได้เราต้องขึ้นเสื้อผ้าค่ะเป็นสายสายยังไง
ใช้ข้อซูมใช้ข้อซูม
เข้าสู่เข้าช่วย
ข้อซูมเข้าช่วย
เฮ้ยแต่เราก็น่ารัก คุณหนูนา
หนูนาล่ะคะ
น่ารักตรงไหนอ่ะ
หนูนาน่ารักตรงไหนตอนที่วิ่งไปกัดกอหญ้า
น่ารักทุกตอน
เออตอน
เออน่ารักทุกตอน พี่จอยอ่ะ
พี่จอยอ่ะ
น่ารักไม่ค่อยนะคะน่าจะน่าเลือดมาก พี่ลิงรู้ดี
เออ ใช่ เมื่อกี้พี่จอยบอกว่าพี่ลิงเดี๋ยวเลิกแล้วเจอจอยก่อนนะอย่าเพิ่งกลับทำไมมีอะไรกัน
เมียโทรมาสั่ง
แล้ว
ให้ผมรอจ่ายตังค์ ไอ้นี่ไม่ได้รักไม่ได้กันอย่าเพิ่งกลับ
อย่าอย่าเพิ่งกลับ
กูจ่ายตังค์กูก่อน
จ่ายตังค์ก่อน